เราน่าจะเคยเห็นภาพคล้ายๆกันบนโซเชียลมีเดียนะคะ ภาพรับปริญญาที่เพื่อนๆ หรือญาติเราโพสต์ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชุดครุยสวยๆ ช่อดอกไม้ใหญ่ๆ แต่เบื้องหลังภาพแห่งความสำเร็จพวกนั้นนะคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายคนเลย โดยเฉพาะคนที่เคยผ่านมาแล้ว อาจจะเคยมีโมเมนต์ที่นั่งอยู่หน้าวิทยานิพนธ์ตอนตีสามแล้วก็จ้องหน้าจอคอมที่มันว่างเปล่า แล้วถามตัวเองเบาๆว่า เรามาทำอะไรที่นี่
<laughs> เป็นคำถามคลาสสิกเลยครับ แต่เป็นคำถามที่ทรงพลังมากนะ เพราะมันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยได้ดีมากๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะ คือถ้าย้อนไปสัก สามสิบ ปีก่อน ปริญญาโทนี่แทบจะเป็นตั๋วทองคำเลยนะคะ เป็นใบเบิกทางสู่ความมั่นคง การงานดีๆ เงินเดือนสูงๆ แต่พอตัดภาพมาที่โลกปี สองพันยี่สิบหก ที่แบบ AI กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง ตลาดแรงงานก็ผันผวนเร็วมาก คำถามที่ว่าเรียนโทไปทำไม มันเลยดังขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลที่ได้รับมาว่า ในยุคสมัยแบบนี้ทำไมคนถึงยังเรียนปริญญาโท โดยจะมองผ่านทั้งแว่นของเศรษฐศาสตร์ แล้วก็จิตวิทยาเลยค่ะ
เรียนแล้วจะคุ้มไหม แต่มันคือการสำรวจแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ลึกๆข้างในด้วย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ จะพาไปดูทั้งตัวเลขที่จับต้องได้ สถิติที่น่าสนใจ แล้วก็เอ่อสภาวะทางใจที่ผลักดันให้คนตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากในข้อมูลที่เปิดมาแล้วดิฉันต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าวุฒิเฟ้อหรือ Credential Inflation ค่ะ ฟังดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือภาวะที่วุฒิการศึกษากลายเป็นเหมือน สินค้าโภคภัณฑ์ คือมีเยอะขึ้น หาง่ายขึ้น แต่มูลค่าในตัวมันเองกลับลดลง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมัยก่อนใครจบปริญญาตรีก็ถือว่าเก่งแล้ว หางานดีๆ ได้ไม่ยาก แต่พอคนจบตรีกันเยอะขึ้น ปริญญาโทก็เลยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ พอคนจบโทเยอะขึ้นอีก มันก็เฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เหมือนเป็นการแข่งกันอัปเกรดวุฒิที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะคะ ในข้อมูลมีการอ้างถึงทฤษฎีที่น่าสนใจมาก คือทฤษฎีสัญญาณ หรือ Signaling Theory
อ๋อครับ ของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลไมเคิลสเปนซ์
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วใบปริญญาทำหน้าที่เป็นแค่สัญญาณ ส่งไปบอกนายจ้างว่า เฮ้ เราเป็นคนมีความสามารถนะ เรามีความอดทน ไม่งั้นเราไม่จบมาหรอกอะไรแบบนี้
และปัญหามาอยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อทุกคนส่งสัญญาณเดียวกัน สัญญาณนั้นมันก็ด้อยค่าลง เหมือนทุกคนตะโกนพร้อมกันจนไม่มีใครได้ยินเสียงใคร จากเดิมที่ปริญญาโทเคยเป็นเครื่องยืนยันความสามารถ กลายเป็นแค่ตะแกรงร่อนผู้สมัครในขั้นตอนแรกเท่านั้นเอง
ไม่ได้การันตีอะไรอีกต่อไป
ใช่ครับ ไม่ได้การันตีเลย มันเชื่อมโยงกับรายงานของธนาคารโลกที่ชี้ว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะที่เรียกว่า skills mismatch อย่างรุนแรง
Skills mismatch หมายความว่าสิ่งที่เรียนในมหาวิทยาลัยกับสิ่งที่ตลาดแรงงานต้องการจริง ๆ มันเป็นคนละเรื่องกันเลยอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ คนละเรื่องกันเลย ข้อมูลสรุปปรากฏการณ์นี้ไว้ได้เจ็บปวดมาก เขาเรียกว่าเป็นภาวะที่คนเรียนจบสูงเกินงาน over educated แต่กลับทำงานไม่เป็น underskilled
โอ้โห
คือมีความรู้เชิงทฤษฎีเยอะมาก แต่ขาดทักษะเชิงปฏิบัติที่จำเป็นจริง ๆ ทำให้ปริญญาโทสำหรับบางคน กลายเป็นเหมือนชุดเกราะราคาแพงครับ
ชุดเกราะราคาแพง เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือใส่แล้วก็รู้สึกอุ่นใจนะ ดูเท่ ดูน่าเกรงขาม บอกใครๆว่าเรามีเกราะชั้นดี แต่พอต้องลงสนามรบจริงในตลาดแรงงาน กลับขยับตัวลำบาก เพราะชุดเกราะมันหนัก ไม่คล่องตัว ไม่เหมาะกับการต่อสู้ในรูปแบบใหม่ๆ ที่ต้องการความเร็วและความยืดหยุ่นสูง
โอ้โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่คมมากเลยค่ะพอพูดถึงเรื่องราคาแพง งั้นเรามาดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่า เพราะถึงจะมีปรากฏการณ์วุฒิเฟ้อ แต่ในเชิงเศรษฐศาสตร์ ข้อมูลก็ยังชี้ว่าการมีวุฒิสูงขึ้น มันก็ยังมีผลตอบแทนเป็นตัวเงินที่ชัดเจนอยู่นะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขมันยังล่อใจอยู่จริง ข้อมูลสถิติในประเทศไทย ระบุชัดเจนเลยว่า มีสิ่งที่เรียกว่า wage premium
Wage premium
ครับ คือผู้ที่จบปริญญาโทจะมีรายได้เฉลี่ยสูงกว่าปริญญาตรีประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฟังดูก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเทียบกับค่าเทอมเป็นแสนเป็นล้านกับเวลา สอง ปีที่หายไป ไม่แน่ใจว่าจะคุ้มในระยะยาวหรือเปล่า
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ คนส่วนใหญ่มักจะหยุดแค่ตัวเลข ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ลืมคิดเรื่องค่าเสียโอกาส หรือ opportunity cost
อ๋อ เงินเดือนที่เราควรจะได้ถ้าเราไปทำงานแทน
ใช่ครับ คือเงินเดือนที่ควรจะได้รับตลอด สอง ปีถ้าเราทำงานแทนที่จะไปเรียน พอมาคำนวณจุดคุ้มทุนจริง ๆ บางคนอาจจะต้องใช้เวลา แปดถึงสิบ ปีกว่าจะได้ทุนคืนทั้งหมดเลยนะ
ยังไม่หมดนะคะ ในข้อมูลยังมีอีกคำที่น่าสนใจคือ prestige premium อันนี้น่าจะถูกใจคนที่อยากทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ โดยเฉพาะในภาคเอกชนระดับท็อปๆ ผลตอบแทนของคนจบโทอาจพุ่งสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โดยเฉพาะสาขาบริหารธุรกิจกับวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ
นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ แต่ก็เป็นกับดักที่หลายคนมองข้ามไป เพราะตัวเลข ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันคือค่าเฉลี่ยของกลุ่มคนที่เป็น top tier จริง ๆ ที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำไม่กี่แห่งของประเทศและของโลก
อ๋อ คือไม่ใช่ทุกคนจะได้ตัวเลขนี้
อ่านมันกลับแคบลง ข้อมูลชี้ว่าเด็กจบใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องเจอกับอัตราการว่างงานที่สูงถึง ห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
แปลว่าถึงแม้ถ้าได้งานแล้วเงินเดือนจะสูงขึ้นมาก แต่โอกาสที่จะได้งานนั้นมันยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ครับ มันเหมือนการซื้อลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ที่คนส่วนใหญ่ได้รางวัล
และที่น่ากังวลไปกว่านั้น คือความเหลื่อมล้ำจากสิ่งที่เรียกว่า university branding
ใช่ครับ ตลาดแรงงานไทยยังให้ความสำคัญกับชื่อเสียงของสถาบันอย่างเข้มข้นมาก ทำให้ปริญญาโทจากสถาบันที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Top ห้า หรือ Top สิบ เมื่อรวมกับค่าเทอมที่ต้องจ่ายไป บวกกับค่าเสียโอกาส สอง ปี มันอาจกลายเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนติดลบได้เลยครับ
มันคงไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแน่ ๆ มันต้องมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอยู่เบื้องหลัง ซึ่งข้อมูลก็พาเราเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องเศรษฐศาสตร์ ไปสู่เรื่องจิตวิทยาซึ่งน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
จริงด้วยครับ
เพราะการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตคนเรา ส่วนใหญ่มักจะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และความรู้สึกมากกว่าเหตุผลและตัวเลขล้วนๆ
ข้อมูลมีการอ้างอิงถึงทฤษฎี Identity Status ของ James Marcia ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ได้ดีขึ้น เขาแบ่งผู้ที่เรียนต่อเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจมากครับ
กลุ่มแรกเรียกว่า identity foreclosure หรืออัตลักษณ์ที่ถูกกำหนด ฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
อธิบายง่าย ๆ คือกลุ่มที่เรียนเพื่อตอบสนองความคาดหวังของครอบครัว หรือสังคมนะครับ โดยที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามกับมันเลย ในสังคมไทยเราจะเห็นภาพนี้ชัดมาก ใบปริญญาคือความกตัญญู คือหน้าตาของวงตระกูลใช่ครับ หลายคนเรียนโทเพื่อเติมเต็มความฝันของพ่อแม่ หรือเพราะญาติพี่น้องทุกคนก็เรียนกันหมด มันเป็นเหมือนเส้นทางที่ถูกขีดไว้ให้แล้ว
โห อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลย เหมือนเพื่อนบางคนที่โดนที่บ้านกดดันว่าต้องจบโทนะ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ทั้งทำที่ตัวเขาเองอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่า
ซึ่งน่าเศร้าที่ว่าเส้นทางนี้มักจะนำไปสู่ภาวะ burnout หรือความรู้สึกว่างเปล่าในภายหลัง เพราะมันไม่ใช่เป้าหมายที่มาจากข้างในตัวเองจริง ๆ พอเรียนจบมาแล้วได้ใบปริญญามาให้พ่อแม่ชื่นใจแล้ว ก็จะกลับมาเจอคำถามเดิมๆว่า แล้วชีวิตเราจะไปทางไหนต่อ
แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ ดิฉันว่าน่าจะมีอีกกลุ่มที่ไม่ได้โดนครอบครัวกดดัน แต่ก็ยังเลือกที่จะเรียนต่อ
กลุ่มที่ สอง นี่อาจจะเยอะกว่ากลุ่มแรกในยุคนี้ด้วยซ้ำครับ เขาเรียกว่า identity moratorium หรือการประวิงเวลา
การประวิงเวลา
ครับ กลุ่มนี้จะใช้มหาวิทยาลัยเป็นเหมือนหลุมหลบภัยหรือ safe haven จากโลกการทำงานที่ดูน่ากลัว และเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเรียนต่อจึงกลายเป็นกลไกป้องกันตัวเอง เพื่อเลื่อนภาวะการเป็นผู้ใหญ่ หรือที่เรียกว่า delayed adulthood ออกไปก่อน
เหมือนเป็นการซื้อเวลาเพื่อยังไม่ต้องออกไปเผชิญโลกแห่งความเป็นจริง ที่ต้องส่งเรซูเม่เป็นร้อยที่ แต่ไม่มีใครเรียกสัมภาษณ์ หรือต้องเจอการแข่งขันในที่ทำงาน
ถูกต้องครับ มันคือการหนีจากความวิตกกังวลของการตัดสินใจเลือกเส้นทางอาชีพ การอยู่ในมหาวิทยาลัยมันสบายใจกว่า มีสถานะเป็นนักศึกษา มีตารางเรียนที่ชัดเจน มีเป้าหมายระยะสั้นคือการสอบให้ผ่าน มันเป็นโลกที่ควบคุมได้มากกว่าโลกภายนอกที่วุ่นวาย
แล้วยังมีอีกปัจจัยทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากที่ข้อมูลพูดถึงคือความเสียดายต้นทุนที่จมไป
อ๋อ sunk cost fallacy
ใช่ค่ะ อันนี้คลาสสิกเลย เหมือนคนที่คบกับแฟนมา เจ็ด ปีแล้วรู้ว่าไม่ใช่ แต่ก็ไม่กล้าเลิกเพราะเสียดายเวลาที่ผ่านมา เลยทนคบต่อไปเรื่อยๆ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
วัวเลาะเป๊ะเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมาก หลายคนเรียนต่อโทในสาขาเดิมเพียงเพราะคิดว่าไหนๆก็เรียนตรีมาทางนี้ตั้ง สี่ ปีแล้วก็เรียนให้มันสุดๆไปเลย ทั้งที่ลึกๆแล้วอาจจะรู้ว่านี่ไม่ใช่ทางที่ชอบ
แต่ก็กลัวการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด กลัวว่าเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาจะสูญเปล่า
ใช่เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นกับดักทางความคิดและจิตใจที่คนรุ่นก่อนอาจจะคุ้นเคย แต่ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่หรือ Gen Z กำลังมองเรื่องนี้ต่างออกไป
พวกเขานิยามคำว่าความมั่นคงในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้ผูกติดอยู่กับใบปริญญาเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับ คนรุ่นนี้เติบโตมาในโลกที่เห็นบริษัทใหญ่ ๆ ล้มละลาย เห็นคนเก่งๆ ถูก lay off พวกเขาเลยไม่เชื่อว่าการทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ หรือการมีวุฒิสูงๆ จะการันตีความมั่นคงได้อีกต่อไป ผลสำรวจของ Deloitte ที่อ้างอิงในข้อมูล เสนอโมเดลที่เรียกว่า Trifecta Model ซึ่งบอกว่าความสำเร็จของ Gen Z ประกอบด้วย สาม ส่วนที่ต้องสมดุลกัน
Trifecta Model สามส่วนที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
ส่วนแรกคือ meaningful work คือการทำงานต้องมีคุณค่า มีความหมายต่อจิตใจและต่อโลก ไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อเงินไปวันๆ
อืม
ส่วนที่ สอง คือ financial resilience ไม่ใช่แค่เงินเดือนสูงๆ แต่เป็นอิสรภาพทางการเงิน มีรายได้หลายทาง ไม่ต้องพึ่งพางานประจำแค่อย่างเดียว และส่วนที่ สาม ซึ่งสำคัญมาก คือ holistic well-being คือสุขภาวะที่ดีทั้งกายและใจ ต้องไม่ถูกทำลายไปกับการทำงาน
พอเอาโมเดลนี้มาจับจะเห็นเลยว่าปริญญาโทแบบดั้งเดิมมันดูจะสวนทางกับสิ่งที่ Gen Z ต้องการเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ปริญญาโทแบบเดิมๆ อาจจะตอบโจทย์เรื่องวุฒิซึ่งอาจจะนำไปสู่ financial resilience ในระยะยาว แต่หลายครั้งต้องแลกมาด้วยความเครียดสะสมหนี้สินทางการศึกษา และการทำลาย well-being อย่างมหาศาล
ซึ่งมันไม่สมดุลตามที่พวกเขาต้องการ
นั่นเลยทำให้คนรุ่นใหม่เริ่มมองหาทางเลือกอื่น ที่ตอบโจทย์ชีวิตได้ดีกว่า
ทางเลือกอื่นที่ว่านี่ก็คือพวกคอร์สเรียนออนไลน์สั้น ๆ ที่กำลังฮิตๆกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทางเลือกใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ก็คือ Micro-credentials หรือคอร์สเรียนออนไลน์ ระยะสั้น จากแพลตฟอร์มอย่าง Future Skill หรือ Skooldio ในไทย หรือ Coursera edX ในระดับโลก ที่ให้ทักษะที่สดใหม่ใช้ได้จริง อย่างเช่นการเขียนโค้ด การตลาดดิจิทัล ข้อดีของมันคือ ใช้เวลาและเงินน้อยกว่ามาก แต่สามารถนำไปสร้างรายได้ได้ทันที
เป็นการเรียนรู้แบบ just in time คือเรียนเฉพาะสิ่งที่ต้องใช้ ไม่ใช่การเรียนแบบ just in case หรือเรียนเผื่อไว้เหมือนในอดีต
ถูกต้องครับ มันตอบโจทย์เรื่องความคล่องตัวที่โลกยุคนี้ต้องการ
ฟังมาถึงตรงนี้ ดิฉันว่าผู้ฟังหลายคนน่าจะเริ่มสับสนว่า ตกลงแล้ว ปริญญาโทมันยังจำเป็นอยู่ไหม หรือเราควรจะหันไปเรียนคอร์สออนไลน์กันให้หมดเลยดี ข้อมูลส่วนท้ายได้สรุปเป็นกรอบการตัดสินใจที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงมาให้ด้วย ซึ่งดิฉันว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ครับ เขาแบ่งเป็นกลุ่มที่ปริญญาโทยังจำเป็น กับกลุ่มที่อาจไม่จำเป็นต้องเรียน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
โอเค งั้นเรามาเริ่มที่กลุ่มที่ควรเรียนก่อนเลยดีกว่าค่ะ สำหรับใครที่การเรียนโทน่าจะยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่
กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มวิชาชีพที่ต้องมีใบอนุญาตหรือ Licensed Professionals อันนี้ชัดเจนและไม่มีข้อโต้แย้งครับ อย่างเช่น แพทย์เฉพาะทางวิศวกรโครงสร้าง หรือนักกฎหมายที่วุฒิการศึกษาเป็นเกณฑ์บังคับตามกฎหมาย
อันนี้เข้าใจได้ค่ะ ไม่สามารถเป็นศัลยแพทย์หัวใจได้ด้วยการเรียนคอร์สออนไลน์แน่นอน
<laughs> ใช่เลยครับ แล้วกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มที่ต้องการความก้าวหน้าในองค์กรเฉพาะทาง หรือที่เรียกว่า social mobility
อ๋อ ในองค์กรบางประเภท
ครับ เช่น ระบบราชการไทยหรือบริษัทขนาดใหญ่แบบดั้งเดิม ที่วุฒิการศึกษายังคงเป็นบันไดสำคัญในการเลื่อนตำแหน่ง ข้ามเพดานเงินเดือน หรือเพื่อให้ได้รับการยอมรับในสายงานบริหาร
เหมือนเป็นตั๋วผ่านเข้าไปสู่กลุ่มผู้บริหารระดับสูงอย่างนั้นสินะคะ และกลุ่มสุดท้ายที่การเรียนต่อจะเป็นประโยชน์มาก คือกลุ่มที่ต้องการเปลี่ยนสายงานอย่างมีกลยุทธ์ หรือ strategic pivot
ใช่ครับ ลองนึกภาพคนที่จบสายศิลป์มา แต่อยากจะย้ายไปทำงานสาย Data Science ที่กำลังเป็นที่ต้องการ การไปเรียนปริญญาโทในสถาบันชั้นนำก็เหมือนเป็นการซื้อทางลัดเพื่อเข้าสู่วงการนั้น และที่สำคัญกว่าความรู้ คือการซื้อเครือข่ายหรือ network ที่ดีที่สุด ซึ่งหาไม่ได้จากการเรียนออนไลน์ครับ
ชัดเจนมากค่ะ ทีเนี้ยมาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง กลุ่มที่ปริญญาโทอาจไม่จำเป็นต้องเรียน หรืออาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่า มีใครบ้างคะ
กลุ่มแรกที่ชัดเจนที่สุดคือกลุ่มที่เรียนเพื่อหนีหรือ escapism
เรียนเพราะไม่รู้จะทำอะไร เรียนเพราะกลัวการหางาน
ใช่ครับ หรือเรียนเพื่อประวิงเวลาอย่างที่เราคุยกันไป เพราะต้องไม่ลืมว่าอีกสองปีข้างหน้า โลกแห่งความจริงมันก็ยังรออยู่ตรงนั้น แถมยังมาพร้อมกับอายุที่มากขึ้น และความคาดหวังของสังคมที่สูงกว่าเดิมด้วย
กลุ่มต่อมาที่ข้อมูลพูดถึงก็น่าสนใจมากคือ กลุ่มสายงานที่เน้นผลงานหรือ portfolio based
ถูกต้องครับ สายงานอย่างเช่นงาน Creative Graphic Designer โปรแกรมเมอร์ หรือผู้ประกอบการในโลกยุคนี้ สิ่งที่เราทำได้จริง มันสำคัญกว่าสิ่งที่เราแค่รู้ในตำรา หรือที่ข้อมูลบอกว่า what you can do is more important than what you know นายจ้างอยากเห็นโปรเจกต์ที่คุณเคยทำ อยากเห็นโค้ดที่คุณเขียน มากกว่าจะดูว่าคุณจบจากที่ไหนมา
และกลุ่มสุดท้ายที่ควรระวังมาก ๆ คือเรียนตามกระแสหรือ Social FOMO
ใช่เลยครับ คือเห็นเพื่อนเรียนก็เลยอยากเรียนตาม กลัวว่าจะตกขบวน กลัวว่าจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง โดยที่ตัวเองยังไม่มีเป้าหมายอาชีพที่ชัดเจนเลย
การเรียนแบบนี้มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะเสียทั้งเงินและเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์
มาก ๆ เลยครับ
สรุปแล้ว บทสรุปสำหรับโลกปี สองห้าหกหก ไม่ใช่การบอกให้เราเลิกเรียนหนังสือ แต่การบอกให้เราเรียนอย่างมีเป้าประสงค์ ใช่ไหมคะ คือต้องรู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไร และเลือกเครื่องมือในการเรียนรู้ให้เหมาะกับเป้าหมายนั้น
ถูกต้องที่สุดครับ ปริญญาโทไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวของชีวิตอีกต่อไป แต่มันเป็นเพียงสินทรัพย์หรือ asset ชิ้นหนึ่งใน portfolio ของการเรียนรู้ตลอดชีวิตของเราเท่านั้นเอง
ซึ่งก็หมายความว่าเรายังมีสินทรัพย์ชิ้นอื่น ๆ ให้เลือกลงทุนได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Micro-credentials ประสบการณ์จากการทำงานจริง หรือแม้กระทั่งการออกเดินทางเพื่อเรียนรู้โลกกว้าง
สินทรัพย์เหล่านี้ก็มีมูลค่าในตัวของมันเองครับ และข้อมูลก็ได้ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมาก เพราะบอกว่าถ้าใครกำลังยืนอยู่บนทางแยกของการตัดสินใจนี้อยู่ ลองวางความกดดันของสังคมลงชั่วครู่ ตัดเสียงของคนรอบข้างออกไปให้หมด แล้วถามใจตัวเองจริง ๆ ด้วยคำถามนี้
คำถามที่ว่าเราจะเรียนเพื่อจะไปเป็นใคร หรือเรียนเพราะกลัวที่จะเป็นตัวเอง
เป็นคำถามที่ต้องใช้ความซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างมากในการตอบเลยครับ เราเรียนเพื่อสร้างตัวตนใหม่ที่สังคมยอมรับ หรือเรียนเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงของเรา และความไม่แน่นอนของชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่รอดและเติบโตได้ในโลกยุคนี้ ไม่ใช่คนที่มีวุฒิสูงที่สุด แต่คือคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุด และกล้าที่จะออกไปสร้างคุณค่าในแบบของตัวเอง ที่โลกใบนี้ต้องการจริง ๆ ครับ
ติดตามมุมมองใหม่จากงานวิจัยเพื่อคนทำธุรกิจ จากเพจเชียงใหม่เมืองปราบเซียนได้ สาม ช่องทาง คือ Facebook Instagram และช่องทางเว็บไซต์ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ